ภารกิจของผม
ปฐมบาปนั้นยุติธรรมที่สุด ไม่มีผู้ใดที่ไม่มีวันจมดิ่ง จงรีบไปสังสรรค์งานรื่นเริงครั้งสุดท้ายเถิด เพราะหลังจากนี้ เหล่าคนบาปจะถูกปิดฉากลง
ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลาย เธอทำมันสำเร็จ ให้โลกตะลึงไปกับเรื่องมหัศจรรย์ ที่ท่านจะได้เป็นสักขีพยานในการแสดงมายากลของลินี่และ Lynette <laughs> แก่นแท้ของมายากลก็คือการสลับระหว่างเรื่องโกหกและความเป็นจริง หนึ่งในกลเม็ดที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ การมองเห็น ผู้คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่ากำลังคาดหวังให้ดวงตาบอกความเป็นจริงกับพวกเขาอยู่ แต่ถ้าสิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่เรื่องจริง แต่เป็นเพียงการแสดงอย่างหนึ่งเท่านั้นล่ะ การแสดงที่ถูกควบคุมไว้อย่างประณีตโดยใครบางคน
ส่วนจะควบคุมยังไง
เมื่อเลือกเวลาที่ถูกต้อง สถานที่ที่เหมาะสม และนักแสดงที่ยอดเยี่ยม ผู้ที่เข้าใจองค์ประกอบทั้ง3อย่างก็จะสามารถควบคุมทุกสิ่งได้ แต่เพียงแค่จับตามองไว้ให้ดี คุณเองก็อาจจะเป็นผู้ชนะได้เหมือนกันนะพูดง่ายๆก็คือ มายากลก็คือสิ่งที่คุณเห็นด้วยสองตาของคุณเองนั่นแหละ
น่าสนใจ แต่ก็เท่านั้นแหละ นักมายากลที่ไม่รู้จุดยืนที่ชัดเจน จงจดจำไว้ ไม่ว่าใครพอขึ้นเวทีล้วนต้องเป็นนักแสดง นักแสดงที่ดีต้องฝึกฝนทักษะ และต้องดึงดูดความสนใจทั้งหมดไว้ให้ได้
อ๋อ น่าเบื่อจัง ไม่มีค่าอะไรให้ดูเลยสักนิด ฮ่านี่ ที่เธอบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรนั่นน่ะ เมื่อไหร่กันล่ะ
กรุณาอย่าล้อเล่นในชั้นศาล การพิจารณาคดียังไม่จบ